นโยบายเขตนะคะ ให้เรามาติดตามนักเรียน พาน้องกลับมาเรียน พาการเรียนไปสู่น้องนะคะ ที่บ้าน คนนี้คือใครรู้จักปะ
อันนี้อม
ชนอม
อม
อมนี่ป่ะ ท่าตะจวง
อ่าใช่ อันเนี้ยท่าตะ
ท่าตะจวง
อ๋อ
จวงทางนู้น
โอเค
ใช่
พอรู้จักชื่อใครคะไกรสอนหอมละออนี่รู้จักไหมคะ
อันนี้หมู่10
เป็นบ้านใครลูกใคร
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หลง
ผู้ใหญ่ประสิทธิ์
อ๋อลูกชายผู้ใหญ่หลงเหรอ
ไม่เป็น
เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นหลานเขาอ๋อและนี่นะคะนาราวิทย์ล่มโพชีรู้จักปะ
อันนี้ลูกพี่ปาค่ะ
อ๋อ
ลูกพี่ปา
อ๋อโอเค10 คนนี้ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้าน พาไปดูน้องกันทีนี้เราไปยังไงกันบ้างไปรู้จักบ้านผู้ใหญ่หลง
ค่ะ
แล้วก็ไปบ้านพี่ปา
ค่ะ
แล้วก็คนอื่นล่ะ
อันนี้ท่าตะจวง
เดี๋ยวไปตามผู้ใหญ่บ้านกันเนาะไปอยู่ท่าตาจวงใช่ไหมอ่ะไปเดี๋ยวเราไป พาน้องกลับมาเรียนด้วยกันค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
จีค่ะ
มาทางนี้ค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายนราวิทย์ล่มโพชีไหมคะ
ค่ะ
จ้ะนราวิทย์ล่มโพชีนี่เป็นใครคะ
เป็นลูกชาย
อ๋อได้เรียนอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วจ้ะ
ทำไมไม่ได้เรียนนะจ๊ะ
ก็ตอนนั้นก็ช่วงโควิดก็เลยแบบหลุดไอ้นี่ไปเลย แล้วก็ไม่ไปสอบ
อ๋อแล้วตอนแรกเรียนอยู่ที่ไหน
กศน
กศน
บ้านสระ
กศนบ้านสาเราอะนะ
ใช่
เรียนปีอะไรละถึงมอะไร
ก็ตอนนั้นถ้าเรียนก็จบม.3เนาะตอนสอบไม่ได้ไปสอบไง
อ๋อแล้วทีนี้ถ้าจะให้จบม.3นี้ก็คือ ต้องให้ไปเรียนที่กศนใช่ไหมทีนี้นโยบายเขตเขาให้มาตามน้องกลับไปเรียน และทีนี้รายชื่อนี้อยู่ในระบบด้วย ต้องเอาเข้ากศนให้จบม.3เดี๋ยวประสานกศนอีกทีหนึ่ง ว่าจะยังไงได้ในเคสนี้เพราะว่าเรามีนโยบายตามน้องกลับไปเรียน เนาะ เรียนดีมีความสุข เย้
Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie.